2 วิธีในการบอกลาไขมันวันนี้นะคะจะทำคลิปมาบอกวิธีการลดไขมันให้กับทุกๆคนค่ะก่อนอื่นนะคะเรามาทราบก่อนค่ะว่าร่างกายของเรามีไขมันอะไรบ้างร่างกายของเรามีไขมันสะสมอยู่2อย่างค่ะคือ body fat กับ visceral fat body fat ก็คือไขมันที่สะสมใต้ชั้นผิวหนังเราทั่วๆไปค่ะเขาเรียกว่า body fat ส่วน visceral fat ก็คือไขมันช่องท้องที่สะสมตามอวัยวะภายในต่างๆในร่างกายเราค่ะและถามว่า2อย่างนี้ไขมันอันไหนที่อันตรายที่สุดมันก็คือไขมัน visceral fat หรือไขมันช่องท้องค่ะและร่างกายของเราสามารถสะสมไขมันได้2อย่างค่ะรูปแบบแรกคือมาจากพฤติกรรมการกินอาหารของเราค่ะโดยปกติแล้วนะคะ 20-30% เนี่ยการสะสมไขมันมาจากการกินค่ะส่วนอีก 80-70% เนี่ยมาจากการที่ร่างกายสร้างขึ้นมาเองได้แล้วเราทานอาหารประเภทไหนร่างกายถึงเกิดการสะสมไขมันถ้าพูดถึงการที่เราทานอาหารในกลุ่มไขมันก็มีส่วนค่ะแต่หลักๆแล้วนะคะการที่ร่างกายสะสมไขมันเนี่ยหลักๆมันมาจากการที่เราบริโภคอาหารในกลุ่มคาร์โบไฮเดรตยกตัวอย่างเช่นพวกข้าวแป้งขนมปังผักที่เป็นหัวธัญพืชต่างๆพวกนี้ถือว่าเป็นคาร์โบไฮเดรตค่ะและอีกกลุ่มหนึ่งนะคะนั่นคือกลุ่มน้ำตาลค่ะน้ำตาลก็มาในรูปแบบเครื่องดื่มต่างๆขนมหวานต่างๆหรือการปรุงรสชาติจากอาหารค่ะซึ่งคาร์โบไฮเดรตทั้ง2ชนิดนี้นะคะจะกระตุ้นการหลั่งอินซูลินในร่างกายของเราได้สูงค่ะทุกครั้งที่เรารับประทานอาหารในกลุ่มคาร์โบไฮเดรตหรือแหล่งพลังงานเข้าไปนะคะตับอ่อนแล้วนะคะจะหลั่งอินซูลินออกมาค่ะเพื่อรีบลดน้ำตาลในเลือดของเราลงและน้ำตาลที่ถูกย่อยจากคาร์โบไฮเดรตเนี่ยส่งให้เซลล์เอาไปใช้เผาผลาญเป็นพลังงานและนอกจากนั้นนะคะเวลาที่ฮอร์โมนอินซูลินหลั่งออกมาค่ะเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายเราจะหยุดการเผาผลาญไขมันค่ะแต่นอกจากนั้นนะคะถ้าน้ำตาลจากคาร์โบไฮเดรตร่างกายใช้งานไม่หมดค่ะอินซูลินจะน้ำตาลเหล่านี้ค่ะกลับไปให้ตับค่ะตับก็จะเปลี่ยนน้ำตาลเหล่านี้ให้เก็บอยู่ในรูปแบบของไขมันสะสมเพราะฉะนั้นอินซูลินนะคะจะมีส่วนทำให้ร่างกายหยุดการใช้ไขมันแล้วก็สะสมไขมันเพิ่มได้ด้วยค่ะและนอกจากประเภทอาหารที่เราทานแล้วพฤติกรรมการกินของเราก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ร่างกายเกิดการสะสมไขมันค่ะนั่นก็คือพฤติกรรมการกินจุกจิกการกินเรื่อยๆตลอดทั้งวันค่ะทำให้ร่างกายเรากระตุ้นการหลั่งอินซูลินออกมาบ่อยมากจนเกินไปและพลังงานต่างๆถ้าเรารับเข้ามาบ่อยๆนะคะมันก็จะถูกเก็บเป็นพลังงานสะสมไปเรื่อยๆค่ะมันก็จะเกิดการสะสมไขมันในร่างกายเราและนี่ก็คือสาเหตุและก็ปัจจัยหลักค่ะที่ทำให้ร่างกายเราเกิดการสะสมไขมันเพิ่มขึ้นแล้วก็ทำให้ร่างกายไม่สามารถลดไขมันได้และส่วนวิธีการบอกลาไขมันที่เจี๊ยบจะมาบอกในวันนี้ค่ะให้เราทำอยู่2อย่างค่ะอย่างแรกนั่นคือไม่ทำให้ร่างกายกระตุ้นการหลั่งอินซูลินสูงมากจนเกินไปเราต้องไม่บริโภคอาหารในกลุ่มคาร์โบไฮเดรตในปริมาณที่มากๆเช่นเวลารับประทานอาหารไม่บริโภคข้าวมากจนเกินไปไม่ทานขนมปังมากจนเกินไปหรือรับประทานอาหารเสร็จแล้วไม่ดื่มน้ำหวานหรือขนมตามค่ะ เพราะมันจะทำให้เราได้คาร์โบไฮเดรตในปริมาณที่เกินหรือมากจนเกินไปมันจะเป็นสาเหตุของการกระตุ้นฮอร์โมนอินซูลินค่ะถ้าเราสามารถรับประทานคาร์โบไฮเดรตให้อยู่ในโหมด low carbohydrate ได้จะดีค่ะและปริมาณคาร์โบไฮเดรตที่เหมาะสมที่เจี๊ยบอยากจะแนะนำนะคะใน1วันเนี่ยถ้าเราทานคาร์โบไฮเดรตอยู่ที่ประมาณ100หรือไม่เกิน150กรัมจะเป็นปริมาณของคาร์โบไฮเดรตที่เหมาะสมสำหรับคนที่ไม่ค่อยได้มีกิจกรรมเคลื่อนไหวร่างกายหรือไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเพราะโดยปกติแล้วร่างกายของคนเราจะใช้พลังงานอยู่2แหล่งค่ะแหล่งแรกก็คือน้ำตาลมาจากพวกคาร์โบไฮเดรตแหล่งที่2ก็คือไขมันค่ะมาจากไขมันสะสมในร่างกายเราหรือสะสมที่เราทานจากภายนอกแต่ถ้าเราต้องการให้ร่างกายเราลดไขมันสะสม นั่นหมายความว่าเราก็ต้องลดพลังงานจากภายนอกที่มาในรูปแบบคาร์โบไฮเดรตหรือข้าวต่างๆให้น้อยลงค่ะร่างกายจะสามารถเอาแหล่งพลังงานที่2ที่อยู่ในรูปแบบของไขมันสะสมในร่างกายเราเอามาใช้เป็นพลังงานได้กับอย่างที่2นะคะไม่ทำให้ร่างกายกระตุ้นอินซูลินบ่อยมากจนเกินไปค่ะและวิธีที่จะทำให้ร่างกายของเราไม่กระตุ้นการหลั่งอินซูลินบ่อยนั่นคือลดการกินจุกจิกค่ะทานอาหารให้เป็นเวลาทานมื้อเช้ามื้อกลางวันแล้วก็มื้อเย็นใน1วันเราจะรับประทานอาหารไม่เกิน3มื้อต่อวันค่ะเพื่อควบคุมการหลั่งของฮอร์โมนอินซูลินค่ะทุกครั้งที่เรารับประทานอาหารที่มีพลังงานแล้วก็แคลอรี่เข้ามาร่างกายจะกระตุ้นการหลั่งอินซูลินค่ะเพราะฉะนั้นระหว่างวันนะคะหลังจากที่เรารับประทานอาหารแต่ละมื้อไปแล้วเราไม่ควรดื่มเครื่องดื่มอะไรที่มีพลังงานแล้วก็แคลอรี่ไม่ควรทานของว่างไม่ควรทานขนมและไม่ควรทานของจุกจิกสิ่งที่ดื่มได้นะคะนั่นคือน้ำเปล่ากาแฟดำหรือพวกชาธรรมชาติแบบไม่ใส่นมแล้วก็ไม่ใส่น้ำตาลค่ะ3สิ่งนี้ไม่กระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนอินซูลินค่ะแต่ปัญหาของคนในปัจจุบันนี้นะคะหรือปัญหาของตัวเราเองที่ผ่านมาที่ทำให้ร่างกายเราเกิดการสะสมไขมันมันมาจากการที่เราบริโภคหรือกินข้าวพวกแป้งขนมปังน้ำตาลปริมาณที่มากจนเกินไปค่ะหรือแม้กระทั่งพวกผลไม้ซึ่งผลไม้เนี่ยก็คือคาร์โบไฮเดรตอย่างนึงนะคะอาจจะมาในรูปแบบธรรมชาติก็จริงค่ะแต่ผลไม้เนี่ยจะมีปริมาณน้ำตาลค่อนข้างสูงแต่นอกจากการที่เรากินอาหารในกลุ่มคาร์โบไฮเดรตมากแล้วเราก็ยังมีพฤติกรรมที่กินจุกจิกทานบ่อยๆทานเรื่อยๆตลอดทั้งวันอีกด้วยซึ่งสาเหตุที่ทำให้เราเป็นคนที่มีพฤติกรรมการกินจุกจิกมันมาจากการที่เราได้รับสารอาหารในกลุ่มพวกโปรตีนไขมันดีแล้วก็ไฟเบอร์หรือพวกกลุ่มวิตามินและก็แร่ธาตุน้อยจนเกินไปค่ะหรือที่เรียกว่าร่างกายได้รับสารอาหารในปริมาณที่ไม่เพียงพอร่างกายเลยกระตุ้นความหิวค่ะเพื่อสั่งให้เราเอาแหล่งพลังงานหรือสารอาหารเข้าสู่ร่างกายแล้วค่ะแต่เวลาที่เรารับประทานเนี่ยเรากลับไปเลือกทานพวกคาร์โบไฮเดรตหรือพวกน้ำตาลต่างๆมันก็จะทำให้เราอ้วนเพิ่มมากยิ่งขึ้นและถ้าเราอยากหยุดพฤติกรรมการกินจุกจิกของเรานะคะหรือถ้าเราต้องการที่จะลดไขมันเนี่ยควรเพิ่มการทานสารอาหารในกลุ่มโปรตีนให้มากยิ่งขึ้นค่ะโปรตีนที่สำคัญมากเลยนะคะและโปรตีนหลักๆแล้วก็มาจากเนื้อสัตว์ทุกชนิดค่ะเราสามารถทานได้แต่พยายามหลีกเลี่ยงพวกเนื้อสัตว์ที่มารูปแบบมีไขมันแฝงมาเยอะๆหรือพวกเนื้อสัตว์ติดมันต่างๆทานได้แต่อย่าทานปริมาณที่เยอะค่ะทานเพียงแค่เล็กน้อยให้เน้นเป็นพวกเนื้อล้วนต่างๆแบบนี้จะดีที่สุดค่ะแล้วก็เพิ่มการทานพวกไขมันดีเข้ามาไขมันดีก็อาทิเช่นพวกอะโวคาโดไข่แดงน้ำมันมะกอก fish oil พวกปลาทะเลต่างๆพวกนี้คือไขมันดีค่ะจะมีส่วนช่วยกระตุ้นให้ร่างกายเราเอาไขมันมาใช้เป็นพลังงานได้และไขมันดีเนี่ยเขาคือแหล่งพลังงานสำรองสามารถทดแทนคาร์โบไฮเดรตได้ค่ะและต่อมานะคะวิตามินและก็แร่ธาตุก็มาในรูปแบบพวกไฟเบอร์หรือพวกผักแล้วก็ผลไม้ต่างๆทานพวกกลุ่มใยอาหารเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะแต่ถ้าผลไม้เนี่ยต้องจำกัดนะคะเพราะผลไม้จะมีน้ำตาลสูงแต่ถ้าเป็นผักพยายามให้เน้นเป็นผักใบค่ะผักที่เป็นหัวเช่นพวกมันเผือกฟักทองข้าวโพดพวกนี้คือคาร์โบไฮเดรตค่ะมีพลังงานสูงทานได้อย่าทานเยอะค่ะ เจี๊ยบสรุปให้เลยนะคะ ถ้าเราอยากลดไขมันทั้งตัว หรือลดไขมันสะสมในร่างกายเรา เราควรลดการทานอาหารในกลุ่มคาร์โบไฮเดรตลงค่ะ ถ้าเราไม่ทราบว่าอะไรบ้างคือคาร์โบไฮเดรต ให้เราไปหาข้อมูลเพิ่มเติมในเว็บไซต์ได้เลยค่ะ ซึ่งคาร์โบไฮเดรตเนี่ยจะมีหลากหลายและมีปริมาณที่มาก บางทีถ้าเราไม่ทราบเราอาจจะเผลอทานคาร์โบไฮเดรตในปริมาณที่มากจนเกินไปก็ได้ แล้วก็2นะคะ ลดการทานจุกจิกระหว่างวันค่ะ กินอาหารให้เป็นมื้อๆแต่ไม่ต้องอดอาหารนะคะ ทานให้เพียงพอค่ะ ทานให้อิ่มในมื้อ ไม่ต้องทานระหว่างวันค่ะ และอีกหนึ่งปัจจัยที่เจี๊ยบบอกไว้นะคะ ว่าร่างกายเราสามารถสร้างไขมันขึ้นมาได้ มันมาสาเหตุจากความเครียดของเราค่ะ เครียดจากงาน เครียดจากเรื่องต่างๆ หรือแม้กระทั่งเครียดจากการลดน้ำหนักค่ะ และสาเหตุการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอค่ะ พอเราพักผ่อนไม่เพียงพอร่างกายเราเกิดความเครียด จะส่งผลให้ร่างกายเราค่ะ เกิดการสะสมไขมันได้ง่าย กระตุ้นความอยากพวกคาร์โบไฮเดรต อยากน้ำตาล อยากหวานให้กับเราค่ะ ก็จะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ร่างกายเกิดการสะสมไขมันค่ะ และเจี๊ยบเสริมให้สิ่งสุดท้ายนะคะ ถ้าเราพอมีเวลานะคะ หาเวลาไปออกกำลังกายค่ะ ขยับเขยื้อนร่างกายเพิ่มขึ้น ใน1วันนะคะ ประมาณ 30-40 นาทีค่ะ อาจจะไม่ต้องออกทุกวันนะคะ ใน1สัปดาห์ อย่างน้อยประมาณ 4-5 วันต่อสัปดาห์ค่ะ หรือถ้าใครไม่มีเวลาจริงๆในการออกกำลังกายนะคะ ให้ใช้วิธีการขยับเขยื้อนร่างกายเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ ใครที่มีกิจกรรมนั่งกับที่เป็นระยะเวลานานๆ ให้ปรับเป็นลุกขึ้นเดินบ่อยๆค่ะ ก็จะสามารถส่งผลทำให้ร่างกายเราค่ะ มีการเคลื่อนไหวร่างกายและทำให้ร่างกายใช้พลังงานเพิ่มขึ้นได้ และนี่ก็คือคลิปดีๆที่จะทำมาฝากในวันนี้นะคะ และถ้าไม่เข้าใจตรงไหนอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ทักแชทสอบถามโค้ชเจี๊ยบเข้ามาได้เลยค่ะ